ข้อ4ข้อนี้ ขอให้ยุติเสียทีเถิดครับ
และเป็นฐานสำคัญที่ตรวจสอบบางคน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บางองค์กรตรวจสอบได้ดีกว่าฝ่าย
พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม
ท่านประธาน
ได้ดีกว่าฝ่ายค้านด้วยซ้ำไป
การเมืองเนี่ย มันต้องมี
เช่นสื่อมวลชน แต่ในที่สุดสื่อ
คุณอภิสิทธิ์ต้องพูดเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปพูดเรื่องอื่นไม่ได้ ท่านประธานการเมืองเนี่ยมันต้องมีหลักมีเกณฑ์ ถ้าคุณเก็บความรู้สึกไว้ก็ไปญัตติไม่ไว้วางใจสิ แต่วันนี้ต้องพูดเรื่องรัฐธรรมนูญมาตรา291 17 ประเด็น ที่รัฐบาลเสนอมา ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมตรงไหนผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
กรุณาสรุปด้วยครับ
เอาสรุปก็คือพูดนอกประเด็น พูดในประเด็นดิ
ตกลงครับ เชิญท่านรังสิมาครับ
ฉันประท้วงท่านประธานนะคะตามข้อ 5 ท่านต้องควบคุมการประชุมปล่อยให้คนเมามา ลุกขึ้นประท้วงได้ยังไงต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์นะคะ ต้องเอาไปตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ ตรวจเลยค่ะท่านประธานคะคนเมาต้องไปตรวจค่ะแอลกอฮอล์ คราวก่อนก็เป็นอย่างนี้ทีนะที่ดิฉันเรียนกับท่านประธานไงฮะ
ครับ
ว่าต้องติดเครื่องที่ตรวจแอลกอฮอล์หน้าห้องประชุมคนเมาต้องไม่ให้เข้ามาในสภา
เข้าใจแล้วครับท่านรังสิมาฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ในช่วงที่นางสาวรังสิมารอดรัศมีสสพรรคประชาธิปัตย์ลุกขึ้นประท้วงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสพรรคเพื่อไทยที่ลุกขึ้นประท้วงให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายเข้าประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหากจะอภิปรายถึงการทำงานของรัฐบาลให้ไปเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลดีกว่าส่งผลให้นางสาวรังสิมาขอให้ประธานนำเครื่องตรวจแอลกอฮอล์มาไว้ในห้องประชุมจนสสพรรคเพื่อไทยรีบลุกขึ้นประท้วงหลายคนพลเอกธีรเดชมีเพียรประธานวุฒิสภาในฐานะประธานในที่ประชุมจึงต้องสั่งพักการประชุมเป็นเวลา 15 นาทีก่อนจะเปิดการประชุมใหม่เมื่อเวลา 22:15 น.และให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
มี
ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้อภิปรายสรุปคัดค้านการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปซึ่งนายอภิสิทธิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม ในฐานะสมาชิกรัฐสภา เมื่อกี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะดิฉันเนี่ยเคย เห็นเหตุการณ์อย่างนี้มาครั้งหนึ่งแล้วดิฉันเคยว่าท่านประธานตอนก่อนเนี่ยทำไมถึงได้ว่าท่านประธานไม่แข็งก็เพราะเหตุการณ์คนเมานี่แหละค่ะแต่เมื่อกี้นี้ท่านอยู่บนบัลลังก์ท่านอาจจะไม่เห็นพฤติกรรม ชี้หน้าดิฉัน
ไม่ครับครับครับเข้าใจแล้วครับท่านรังสิมา
นะคะ ไม่ท่านต้องฟังก่อนค่ะเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ครับ
ท่านรองนายกเนี่ยเป็นรองนายกทางด้านความมั่นคงแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยดิฉันเชื่อได้ยังไงอะว่าจะเกิดความมั่นคงกับดิฉัน
ท่
นะคะแล้วบอกว่าเมาละ เดี๋ยวท่านฟังดิฉันก่อนดิคะ
านรังสิมาประท้วงผมใช่ไหมฮะ ประท้วงผมนะ
ประท้วงท่านข้อ
ไม่ได้อภิปราย
5ประท้วงท่านข้อ5ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ล่ะครับ
ก็นี่ประท้วงท่านต่อเนื่องเมื่อกี้ท่านปิดไปนะคะ
เข้าใจแล้วครับครับ
ตอนนี้ท่านเฉลิมเนี่ยได้บอกว่าเมารัก แต่ท่านเนี่ยดิฉันคิดว่าเมาเหล้าไม่ใช่เมารัก
อย่างนี้ครับพอแล้วครับไม่ผมไม่อนุญาตให้อภิปรายแล้วนะครับ
ไม่ได้ค่ะท่านดิฉันคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยต่อไปสภาเนี่ยมันจะเป็นปัญหา
ไม่
ท่านต้องมีมาตรการนะคะ
ครับ
คนที่เมาสุราเนี่ยจะต้อง
คือท่านรังสิมาครับผมเข้าใจแล้วครับที่ท่านประท้วงเชิญนั่งนะครับครับ ครับ เชิญท่านอภิสิทธิ์ต่อเลยครับจะได้จบครับ ครับเชิญฮะท่านประท้วงอะไรครับ ครับ
ตามมาตรา 43 ครับ
ครับ ว่าครับ ฮะ เชิญท่านอภิสิทธิ์ครับไม่ผมไม่อนุญาตแล้วนะครับเชิญครับเชิญท่านอภิสิทธิ์ครับ
ผมเพิ่งอภิปรายไปนะครับว่าปัญหาบางปัญหาเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับก็แก้ไม่ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ ผมก็กราบเรียนว่ายืนยันนะครับว่าปัญหาเรื่องวัฒนธรรมทางการเมืองพฤติกรรมเนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องแก้กันต่อไปแม้ว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และผมก็กำลังชี้แจงที่เคยถูกพาดพิงโดยเพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาลว่าที่ผมเคยบอกว่าวันที่ลงประชามติ ให้รับรัฐธรรมนูญแล้วแก้เนี่ยเหตุใดจึงไม่แก้และได้อธิบายไปแล้วว่า2ประเด็นที่แก้ไปแล้ว1ประเด็นเนี่ยผมดำเนินการไปทั้งที่โดยส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย อีก1ประเด็นที่ไม่ได้แก้ คือเรื่องยุบพรรคนั้นเนี่ยก็ผมก็กราบเรียนว่าเป็นเพราะว่าผมเห็นว่าผมมีความละอายครับที่จะไปแก้เรื่องการยุบพรรคในขณะที่พรรคผมเนี่ยมีคดียุบพรรคค้างอยู่เพราะผมไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการแก้ไขกฎหมายเพื่อตนเอง ถามว่าโดยบทบัญญัติ 237 ผมเห็นด้วยไหม ผมเนี่ยนะครับท่านประธานครับให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดว่าผมไม่เคยเห็นด้วยกับการยุบพรรค เพราะผมถือว่าพรรคเนี่ยเป็นของสมาชิก กรรมการบริหารหรือใครไปทำผิดเนี่ยไม่ควรไปลงโทษตัวองค์กรที่เป็นของสมาชิก แต่ถามว่าการตัดสิทธิ์กรรมการบริหารผมเห็นว่ากรรมการบริหารควรจะมีความรับผิดชอบร่วมกัน และถ้ากรรมการบริหารรู้ไม่ยับยั้ง รู้เห็นเป็นใจแม้จะไม่ใช่ผู้กระทำผิดโดยตรงก็สมควรถูกตัดสิทธิ์ นี่จุดยืนของผมชัดเจนแต่ที่ไม่ได้แก้ในเรื่องนี้ก็ด้วยเหตุผลที่ได้กราบเรียนท่านประธานไปแล้ว เหมือนมาตรา 265 266 ครับท่านประธานครับ โดยส่วนตัวผมเห็นว่าที่เขียนและตีความอยู่ในขณะนี้ผิดครับ ผมก็เห็นว่าสส สามารถที่จะไปประสานงานกับหน่วยงานราชการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนควรจะทำได้และเป็นหน้าที่ของสส แต่ขณะเดียวกันเนี่ยครับท่านประธานครับ ก็ต้องเข้าใจว่าที่มาของ265 266เนี่ย มันก็มีจากการที่สสสวในอดีตอาจจะเคยไปทำหน้าที่ซึ่งมันเกินขอบเขตอำนาจที่ควรจะเป็น บังเอิญท่านสมาชิกมาเปรียบเทียบกรณีท่านกับผมเนี่ยผมก็ว่าตรงนี้แหละครับเส้นแบ่ง ประสานงานหน่วยราชการเอาของไปช่วยเหลือทำได้ครับ แต่เอาของราชการที่ใช้เงินภาษีอากรแล้วเอาชื่อตัวเองไปพ่นไม่ได้ครับ นี่คือความแตกต่างที่มันควรจะเป็นที่มาตรา265 266พยายามมาแก้ปัญหาแต่บังเอิญเขียนและตีความเคร่งครัดจนเกินไป และกระผมก็ไม่เคยเห็นด้วยครับกับการที่ห้ามพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้ไปดำรงตำแหน่งในรัฐบาลเช่นเลขานุการที่ปรึกษาของรัฐมนตรี เพราะผมก็พูดมาตลอดว่าในระบบรัฐสภาการเรียนรู้งานบริหารจากคนที่มาจากการเลือกตั้งดีที่สุดคือการได้เข้าไปทำหน้าที่ในส่วนนั้นและในหลายประเทศก็ใช้วิธีการนี้ในการฟูมฟักนักการเมืองอาชีพให้มีคุณภาพมีความพร้อมในการไปทำหน้าที่ในฝ่ายบริหารต่อไป แต่ที่กระผมไม่ได้เสนอแก้เพราะ ขณะนั้น เราถูกโจมตีถูกครหาว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไปเพิ่มอำนาจให้แก่ตัวเราเอง ผมถึงเคยเสนอครับว่าประเด็นแบบนี้เนี่ยไปทำประชามติกันเสีย ถ้าประชาชนเขายอมรับเราก็เดินหน้าแก้ถ้าประชาชนเขาไม่ยอมรับเราก็เคารพเสียงของประชาชน พูดมาทั้งหมดเพื่อที่จะบอกครับว่าพวกกระผมไม่เคยมายึดติดกับรัฐธรรมนูญปี 2550 เห็นว่าบางมาตรามีปัญหาสมควรแก้ไขได้ดำเนินการไปแล้วบางส่วนและส่วนที่ยังไม่ได้แก้ไขเพราะมีเหตุผลที่ชัดเจนรองรับว่าทำไมยังไม่ควรดำเนินการรวมทั้งเคยเสนอทางออกของการแก้ไขไว้ด้วย ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันว่าต้องแก้เพื่อเป็นไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันน่าจะเป็นคนละประเด็นกับการที่บอกว่าจะต้องมาเริ่มต้นทำกันใหม่ทั้งฉบับ ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อมาดูประเด็นในแง่มุมของการปฏิรูป วันนี้ตามหลักคิดของผู้เสนอร่างเนี่ย ใครจะพูดอะไรวันนี้เนี่ยไม่มีผลละครับ เพราะที่สุด เป็นเรื่องที่สสรจะต้องไปดำเนินการ แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วง ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเรามีร่างอยู่3ฉบับ หนึ่งฉบับเสนอโดยคณะรัฐมนตรี ท่านรองนายกยุทธศักดิ์เป็นผู้ลงนามนะครับเสนอเข้ามา ฉบับนี้ให้เหตุผลในการแก้ไขเนี่ย พูดกันไปแล้วเนี่ย พูดง่ายๆก็คือไปลอกเหตุผลตอนแก้มาตรา 211 ในวันที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญปี 2540 คือเขียนเอาไว้กว้างๆว่า ต้องการจัดทำฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นฐานการปฏิรูปการเมือง และต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ซึ่งกระผมจะได้กราบเรียนในประเด็นนี้ต่อไป แต่จริงๆแล้วผมว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ย ผมก็นับถือนะครับอย่างน้อยร่างของเพื่อนสมาชิกสองฉบับเนี่ย ผมคิดว่าที่เขียนมาแล้วไม่เหมือนกับของรัฐบาลเลย อันนี้แหละครับ อยู่ในใจของท่านจริง ในความรู้สึกตรงนี้ครับที่บอกว่า ไม่มีระบบการถ่วงดุลอำนาจขององค์กรตุลาการและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็บรรยายต่อไปว่าเป็นที่มาของการเลือกปฏิบัติของสองมาตรฐาน ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเหตุผลและฐานคิดที่จะต้องมาล้มล้างและรื้อรัฐธรรมนูญทั้งฉบับมาจากเหตุนี้ กระผมกราบเรียนนะครับว่า เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ทำไมถึงกล่าวอย่างนั้นครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่ารัฐธรรมนูญปี 40 ที่ทุกฝ่ายบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดฉบับหนึ่งเป็นฉบับประชาชน หลักการใหม่ที่เขาเพิ่มขึ้นมา ในรัฐธรรมนูญฉบับนั้นแท้ที่จริงคืออะไร สองเรื่องหลักครับ หนึ่ง สิทธิเสรีภาพของประชาชนจะได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษ จะได้รับการคุ้มครองไม่ให้ฝ่ายบริหารที่แม้จะมีที่มาจากการเลือกตั้งเข้าไปก้าวก่ายริดรอนสิทธิ์หรือละเมิดสิทธิ์ได้ สอง การตรวจสอบถ่วงดุลลำพังแต่ระบบรัฐสภา คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ดีการตั้งกระทู้ถามก็ดี ไม่เพียงพอในกรณีที่รัฐบาลนั้นหรือฝ่ายบริหารนั้น กระทำการที่เป็นการผิดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนหรือแม้แต่เสียงข้างน้อยครับ นั่นคือที่มาของคำว่าองค์กรอิสระ นั่นคือการตอกย้ำถึงความจำเป็นว่าฝ่ายบริหารจะต้องถูกตรวจสอบถ่วงดุลจากฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการด้วย ทำไมถึงทำอย่างนั้นครับ เพราะหัวใจของประชาธิปไตย และหัวใจของประเทศที่มีการปฏิรูปทางการเมืองแล้ว ใช่ครับประชาธิปไตยเราตัดสินกันด้วยเสียงข้างมากแต่เสียงข้างมาก ให้อำนาจไปทำเพียงบางเรื่องคือบริหารราชการแผ่นดิน ผลักดันนโยบายที่ไปหาเสียงให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้ แต่ไม่ใช่อ้างเสียงข้างมากทุจริตคอร์รัปชันทำผิดกฎหมายทำผิดกติกาได้ ประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริงเขาจึงมักเรียกตัวเองว่าเป็นประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตย และหัวใจของประเทศที่เป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยคือรัฐบาลมีขอบเขตอำนาจจำกัดครับท่านครับ ถึงจะมาจากเสียงข้างมากท่วมท้นมีที่นั่งเกือบทั้งหมดในสภาชนะถล่มทลายอย่างไรบางเรื่องก็ไม่มีสิทธิ์ทำ ตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจกัน แล้วรัฐธรรมนูญปี 40 ที่ล้มเหลว ท่านประธานไปอ่านข้อสรุปของคป.สิครับ ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านรองนายกท่านเป็นประธานปคป.ท่านรับข้อเสนอ และไปทำมากกว่าที่คป.พูดด้วยซ้ำเรื่องเยียวยาเนี่ยท่านอ่านหรือยังครับว่าต้นเหตุวิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองที่ประธานคป.สรุปคืออะไร คดีซุกหุ้นภาคหนึ่งครับ ท่านสรุปเอาไว้ชัดเจนว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำลายหลักนิติธรรมที่บ่งบอกถึงการเข้าไปแทรกแซงองค์กรอิสระ